สวัสดีครับแฟนๆ ลุยสานแชนแนลครับ มื้อนี้พอดีขับรถผ่านมานะครับ ก็เลยเห็นเต่านะครับ ก็เลยว่าสิเอาเขาไปปล่อยนะครับ นี่ครับ ครับ ก็เลยว่าสิเอาเขาไปปล่อยนะครับ นี่ครับพี่น้อง แบบแม่น้ำก็อยู่บ่ไกลครับ เดี๋ยวคลองน้ำก็อยู่บ่ไกลครับ ทะเลตูน ไปดีเด้อ นี่ครับ น่าสงสาร ก็เป็นเต่าไทยบ่ครับ เต่าไทย เนี่ย ลักษณะของเขา ตกลงมองหาหยังนี่ <laughs> ล้างเขาให้สะอาดก่อนนะครับ เมื่อกี้รู้สึกว่าเห็นโดนกับดักเนาะครับเนาะ ติดกับดักเขา เดี๋ยวล้างก่อน ครับ มื้อนี้เป็นการซอยเหลือเต่านะครับ ซอยเหลือเต่า พอดีกะเห็นเขาอยู่ติดโคลนอยู่ แล้วก็มีกับดักเนาะครับ กับดักสงสัยสิมาเอาไอ้ดักนกดักหยังนะครับ พอดีเขาไปเหยียบนะครับ ก็เป็นฮอยบุ๋มๆ อยู่นี่นะครับ สงสัยสิเจ็บ โอ้ย ก็โอเค เดี๋ยวก็สิปล่อยเขาไปนะครับ ไปดีๆ เด้อ นะครับ ครับพี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังหลายดอก เพียงแต่ว่าพอดีเห็นเขาติดกับดักอยู่นะ ก็เลยลงไปซอยเขาเนาะครับเนาะ เอาไป ครับ โอ้ย นะครับเนาะ คนก็เลย เอาละครับ ผมเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ คลิปนี้บ่มีหยังดอก แต่อยากให้พี่น้องได้เบิ่งซื่อๆ นะครับ ตาสงสารตาลิโตนครับ ครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ